กัดได้ไหม กัดไม่มีอ่ะ กัด
ท่าใหม่เลย
เอ้ยไม่ใช่
เอาใหม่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 
น้องเล็กท่าดิบเลยท่าดิบอยู่อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ
เอาน้องเล็กใหม่ ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวลืม
เออถ่ายรูปก่อนเร็ว
มาเร็วคนคนหน้าที่ถ่ายรูปหนึ่ง
ๆไม่ใช่ไม่ใช่เอาในกล้อง
เออให้พี่หมูถ่ายก็ได้
มันจะได้มีเราด้วยไง
มา
หลายๆคน
ได้แล้วยัง
ไว้น้องตลอดพี่ดู ตัวเองถ่ายรูป ตับบางไว้จะได้เห็นกันทุกคน ก็ได้จะได้เห็น
เดี๋ยวนะอีกท่าหนึ่งแล้วจะนั่งอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง เอา
ท่า
ไปมุมนู้นอ่ะคนนั้นคนไหนอยู่หน้าท่าเอง
อ้าว ทำท่าเลยเดี๋ยว
แล้วเร็ว ท่าไหนก็ได้ท่านี้ก็ได้ท่าเตะก็ได้
ท่าเตะอย่างนี้ไงราศีท่าเตะไง
เตะเนี่ย ยืนให้ตรงๆแล้วกัน
ใช่ใช่ ก็ยกนิดนึงก็ได้
เท้าเอวอ่ะโตะเตะขา
หนึ่งสองสาม
ขาขาเดียวนะ พอแล้วอ่ะ
ข้างโน้นข้างโน้น
เดี๋ยวก็ได้เนี่ย
รูปเดียวนะอันนี้
ลายก็ได้
อินเดียอ่ะอินเดียอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
อ่ะพี่หมูข้างโน้น
ฝั่งนู้นคิดท่าเองนะถ้าพี่บอก
แต่แคปในจอมันมันได้หน้าเดียว
แมวก็ได้ เป็นปลาวานก็ได้ปลาวาน
ไม่ประวานข้างหน้าแล้วมันเป็น
เอ้ยมันซ้ำท่าเดิมพี่ลาตี ท่านี้ดิยกสองมืออ่ะ
ข้างโน้นบ้างค่ะพี่หมู
ปล่อยปล่อยให้เขาให้เขาหมุนเอง จบที่เพลงนะ เล็กมาคู่กันเร็วๆเข้า
คู่กันเร็ว
ช้าๆเนี่ย เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงหลังเหรอตรงนี้ มันเร็วไปเร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อยเร็วไปเร็วๆหน่อย
มันเร็วไป เอาหนึ่งกับสองรวมกันน้องเล็กมา สองสามและสี่ ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่
เออน่ะเห็นไหม
หนึ่งอ่ะเริ่ม
สองสามและสี่
ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด หนึ่งและสองเดี๋ยวก่อนหนึ่งและสองสามและสี่ หก หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ย่ำห้าหกเจ็ด ย่ำห้า เจ็ดแปด
สองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด จะมีผัวฝรั่งแล้ว
One.
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงโครงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง อ่อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงโครงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง ไออีเอ็นเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาต กลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
รักก็ทำเลิกก็ทำกรรมของเรา หลงรักเขาคิดถึงเขา
เพลงมันท่านี้ท่านี้เพลงมัน ใช่ ได้ได้ได้ เพลงเพลงนี้เป็นเป็นเพลงของมันเอง ใช่จะเป็นเพลงต้นตำรับ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ ดีแล้วแล้วแต่พี่สูนะแล้วแต่จะเอาเพลงไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะเอาเพลงช้าก่อนแล้วค่อยเอาเพลง
ลิ้นกับฟันพบกันไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันกันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงกรงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง ไออีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
เพลงเมื่อวาน